ทางเงินอยู่แสนหนึ่งหมื่นนะครับ
แอดเทวดาครับ
อยากสู่ เจ็ดสิบสิบห้าวิอ่ะผู้ใดสนใจท่านมาเชิญ
กลับมาฐานนะครับ
ครับมาคุยด้วย
อ่าเชิญ
แอดเทวดา
ไป
มาครับด้านนอกผู้ใดยินสนใจกันมาเลยท่านด้านในนะ คุณเอกจำแล้วก็ยืนรออยู่นะครับ
สวัสดีครับ
อยากเจ็ดสิบสิบห้าปีนะครับไปกลับไปคุยครับ
สำรวจบอลเจ็ดสามเจ็ดหก
แอดเทวดา
แอดเทวดา
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกไกลไกลได้หลายๆขอทีมงานแอดเทวดาจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ดันไป
ไปลูกไป
ดันไป
ดันไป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 
ที่ลี่
สุดยอดในการเดินทาง
สุดยอดการเดินทางครับไอ้ของว่าว่าครับ
ขวัญใจมหาชน
ที่มันขึ้นดี สวยงามมากๆครับ
ตี้ลี่เลย อ้าวเบิ่งข้อเบิ่งข้อเด้อเป็นเกลียวนะครับ
พ่อเป็นเกลียวหน่อยหนึ่งครับเหยียดออกได้บ่
เหยียดออกลูกเหยียดออก
ลางออกเบียดออก เผาแบบทะลุทะลวงเลยนะครับ
ไปครับ
เป็นลงไปปลายหางขาดนะครับ
ครับเป็น เป็นลงไปหางขาดนะครับ
หางขาด อาลงกันไปครับ
กัดหางสู่